ชาวนาที่จังหวัดกำแพงเพชรครับต่อสู้กับปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี พอมาถึงในช่วงเวลาไม่นานครับ ปีนี้รัฐบาลบอกว่าเสนอให้มีการปรับเปลี่ยนอาชีพสำหรับชาวนาที่ทำนาในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ชาวนารายนี้ ตอนนี้ตัดสินใจหันหลังให้กับการทำนาแล้วนะครับ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานพิเศษโดยคุณอัญชลี สิริมั่วครับ
ทุกๆเช้าสามัคคีกล้วยสูงเนิน ชาวนาจังหวัดกำแพงเพชร จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปสำรวจแปลงนาที่เขาใช้ทำมาหากินมานานกว่า สามสิบ ปี เวลาผ่านไปผืนนากว่า ห้าสิบ ไร่ กลับไม่สามารถให้ผลผลิตได้เหมือนเมื่อก่อน ซึ่งสวนทางกับต้นทุนการทำนาที่ขยับขึ้นทุกปี หนอน แมลงศัตรูพืชก็มากขึ้น สามัคคีเริ่มถอดใจ เพราะยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้
พูดถึงการผูกพันเรื่องการทำนาก็มันเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วครับ ถ้าว่าเราจะละไปก็ใจก็ยังคำนึงอยู่เหมือนกัน แต่มันจำเป็นสถานการณ์มันบังคับคือให้ทำ
เมื่อรายได้ไม่สอดคล้องกับรายรับ เกษตรจังหวัดที่ลงพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดโซนนิ่งเกษตร ได้เปลี่ยนใจสามัคคีได้สำเร็จ เขาตัดสินใจทำนาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย และจะหันหลังให้กับอาชีพนี้อย่างถาวร
อาจจะขาดน้ำบ้างนะครับ ขาดน้ำบ้างน้ำไม่เพียงพอมั่งสภาพดินก็ไม่น่าจะเหมาะในการปลูกข้าวนะครับ อาจจะต้องไปปลูกพืชไร่หรือปลูกพืชอื่นที่ใช้น้ำน้อยกว่าใช้ข้าวใช้ปลูกข้าวนะครับ ซึ่งใน สองแสนแปดหมื่น ไร่เนี่ยมันดูจากศักยภาพของพื้นที่มาจับแล้วนะครับเหมาะในการที่จะปลูกอ้อยโรงงานครับ
อีกไม่นานท้องนาบนพื้นที่กว่า สี่สิบแปด ไร่ตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นอดีตนาข้าว เพราะชาวนากำลังปรับพื้นที่เพื่อเตรียมที่จะปลูกอ้อยในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยคาดว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตงวดแรกได้ในเดือนพฤศจิกายนปีหน้าค่ะภาครัฐสนับสนุนให้ชาวนากำแพงเพชรหันมาปลูกอ้อยเพิ่มขึ้น ปีละประมาณ ห้าหมื่น ไร่ เพราะมีโรงงานน้ำตาลขนาดใหญ่ สาม แห่งรองรับผลผลิต โรงงานทั้งหมดต้องการอ้อยมากถึงปีละ สิบ ล้านตัน แต่ผลผลิตปัจจุบันมีเพียงปีละ เจ็ด ล้านตันเท่านั้น ชาวนาที่เปลี่ยนมาปลูกอ้อย ภาครัฐจะช่วยสนับสนุนค่าปุ๋ย ค่าพันธุ์ ไร่ละ เก้าพัน บาท โรงงานจะปล่อยกู้ให้ไร่ละ แปดพัน บาท โดยคิดดอกเบี้ยร้อยละห้าอ้อยจึงกลายเป็นพืชความหวังใหม่ของชาวนาที่นี่ เพราะพวกเขาเชื่อว่าจะมีเงินเหลือมากกว่าการทำนา ตามปกติทำนามีกำไรเพียงไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ปลูกอ้อยได้กำไรเฉลี่ยถึงไร่ละ ห้าพัน บาท อัญชลี สิริมั่ว ข่าว Thairath TV รายงาน